iPad น่าจะแบบตัดเสียงรบกวนไม่ได้นอกจาก iPhone ที่เป็นโทรศัพท์ เอ๊หาวิธีแก้มัน
iPhone มันปรับยังไงอะ
ก็วิธีการตั้งค่าก็ไปที่เข้าถึงไง การเข้าถึงแล้วก็ไปที่เสียง มันจะมีการตัด เสียงรบกวนในการโทรศัพท์อยู่ น้องอยู่ขอบก่อน เดี๋ยวเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวไปกลางนั่น
ฝั่งนี้อะ
Marked a location.
เนี่ยยินเสียงเท้าไหม
ไม่ไม่ไม่ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งมาแล้ว
อย่าเพิ่ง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  เหมือนมันจะเห็น
อยู่ก้อนหินนี่นะ โอ้โห
เอาน้อง
เนี่ยก้อนหินเนี่ยมีตัว
ก้อนหินไหน พี่ยิงแล้วนี่
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
เหมือนกันใช่
พี่ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเป็นฝนตกเนี่ย ไหนวะ อ๋อเจอละ มีตรงหินหรือเปล่า
กินไก่นะพี่
โอ้
โอ้ โอ้โห เยอะเลยอะ
โอ้ย เสียดาย